สวัสดีครับ วันนี้จะไปโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับ โดยนั่งวินไปนะครับผมนั่งวินไม่ใช่นั่งวินไปโรงเรียนนะนั่งวินจากนี่นะไป บี ที เอส ที่นี่นะ เพื่อที่จะขึ้น บี ที เอส อีกต่อนึงครับไปต่อนะครับโรงเรียนนะฮะ จะขึ้น บี ที เอส ที่นี่นะลงต่อที่นี่คือรัชโยธินนะครับ ลงมากินข้าวนะครับ ทุกเช้าจะมากินที่นี่นะถ้ามีเวลาเยอะๆก็จะมากินที่นี่นะครับถ้าไม่มีเวลาจะไปกินที่โรงเรียนนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะไม่ ทุกเช้าจะมากินที่นี่นะครับ เพราะว่ามันอาหารอร่อยนะแล้วก็จะเยอะด้วยนะอาหารก็ผัดกันไปแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นนะอาหารเยอะมากนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะเจ้าของร้านใจดีมากๆนะครับ อยู่ข้างห้างรัชโยธินเลยรัชโยธินเลยนะครับผม ก็จะมากินที่นี่ทุกเช้านะครับก็จะซื้อกินแบบแบบเนี้ยนะฮะก็จะมีสองสามเมนูเขาจะกิน นะครับผมอร่อยนะฮะแล้วจะ ขึ้น บี ที เอส ที่รัชโยธินลงมาที่สะพานตากสินที่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินเนาะตอนเย็นๆก็ จะมีตลาดกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรบินสันบางรักนะครับผมตรงไปอีกนิดนึงจะเป็นโรงเรียนแล้วนะครับ นี่ฮะโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับ วันนี้วันเรียนวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะจบแล้วนะฮะจบม หก นะครับผมนี่โรงเรียนนะฮะ ด้านขวาเมื่อกี้จะเป็นกอลัมเบนะครับผู้ก่อตั้งโรงเรียนเนาะบาทหลวงนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตรงไปเนี่ยจะไปสแกนหน้าเข้าเช็คชื่อเข้าเข้าโรงเรียนเนาะนะครับผมเออนี่จะขึ้นไปห้องเราแล้วนะครับ นี่คือหกทับหกห้องเรานะครับ ก็ห้องสุขภาพนะครับห้องนี้ สังเกตว่ามืดนะคือเขาไม่ได้เปิดไฟนะเพราะว่าจะลงไปด้านล่างแหละลงไป อะไรนะเข้าแถวนะครับผม เขียนเลยเหรอ เดี๋ยวให้กลับมาเขียน วันนี้ก็เข้าแถวด้านล่างนะครับ เพราะว่า ปกติจะขึ้นน้ำเข้าแถวด้านบนห้องนะแต่วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับก็คือวันจบนะครับวันจบก็วันสุดท้ายที่ม หกจะเรียนที่นี่ก็จะเข้าแถวด้านล่างนะครับผม เรียกว่าสมุดอะไรนะ หนังสือ friendship หนังสือรุ่นปะ
คิดว่า อืม
อ่านหนังสือเขียนความรู้สึกเนาะ เอ้ยเป็นไงคนกำลังเขียนกันอยู่ เขียนกันเต็มเลย
จำนวนของ e หนึ่งกับ e สองนะมารวมกันลูกนะครับ ก็จะเป็น
สุดท้ายแล้ว
ห้าบวกสิบแล้วทั้งหมดส่วนสี่สิบได้สิบห้า
ไหม มันต้องเป็นส่วนขยายประธาน เพราะฉะนั้นประธานของ witness ยังไม่มี แล้วก็ถ้ามีประธานสองที่ก็ต้องมีตัวเชื่อมตรงนี้ด้วยถูกไหม แล้ว S ถูกปะตรงนี้เป็นตัวเชื่อมแล้วนี่คือ
อันนี้หนังสือเขียน
S ถูกปะ
อะไร
โรงเรียนอังกฤษคาบนี้คาบสุดท้ายใช่ไหม
เพราะฉะนั้นข้อไหนเป็นตัวเชื่อมแล้วประธาน
อืม ไม่งั้นสั่งอาหารอยู่ในที่อะ
เอ้ยใช่เหรอ
มีอยู่แค่ข้อเดียวเอง
อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดที่ใหญ่ต้นๆของประเทศเลยนะของโรงเรียนนะโรงเรียนนี้ใหญ่ห้องสมุดนี้ใหญ่มากสามชั้นนะครับผมชั้นบนจะเป็นคอมพิวเตอร์ในชั้นล่างสุดก็จะเป็นห้องประชุมนะชั้นกลางก็จะเป็น สมุดที่วางหนังสือนะแต่ทั้งแต่ทั้งสามชั้นเนี่ยคือเราเลือกหนังสือแล้วไปอ่านได้เลยทั้งสามชั้นนะครับผม
ที่ม หก ได้จบลงแล้ว การเดินทางอันแสนยาวนานของพวกเราม หก กำลังจะหมดลง บางคนอาจจะอยู่มาตั้งแต่มต้น หรือบางคนก็เพิ่งเข้ามาตอนมปลาย น่าเสียดายนะครับ ที่วันนี้เราจะต้องปิดหนังสือที่ชื่อว่ามัธยมกันแล้ว ในตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนลองมองหน้าเพื่อนๆ มองบรรยากาศรอบๆห้องแล้วนึกย้อนความทรงจำต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งความสนุก ความเศร้า ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ตลอดช่วงมัธยมที่ผ่านมา
เฮ้ยเว้ย
ถึงมันจะน่าเสียดายที่มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย แต่ผมเชื่อว่าความทรงจำและเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น
ขอเสื้อหน่อยขอเสื้อหน่อยเช็ดแป๊บนึง
จะเป็นสิ่งล้ำค่าที่อยู่กับพวกเราตลอดไป ขอให้ทุกคนโชคดี ได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ฝันไว้ แล้วพบกันใหม่นะครับ เอ ซี หนึ่งสามแปด
อันนี้จะลงมาซื้อของขนมนะครับที่ใต้ตึกฟอร์ฮิแลนะวันสุดท้ายแล้วก็จะซื้อหน่อยนะครับ ปกติจะไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะ แต่ว่าเวลาลงมาเล่นกีฬาจะมาซื้อที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแกลฮอลนะครับผม แกลฮอลที่ใหญ่มากๆนะใช้คอนเสิร์ตทุกอย่างอะไร พิธีต่างๆก็จัดที่นี่นะครับผมนะวันสอบก็จัดที่นี่เหมือนกันนะครับ
จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตในรั้วมหาวิทยาลัย และในวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่ชุดนักเรียนยี่ห้ออสชที่ปักอยู่ที่อกข้างขวาของเรา จะเป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้ใส่มัน และคุณจะกลายเป็นโอแมนอย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากการที่เราม หกในปีนี้นะครับ จะจบไปจากสถาบันแห่งนี้ เราก็ยังมีคุณครูเกษียณอีกห้าท่านในฝ่ายมัธยม ที่จะต้องอำลาสถาบันนี้ไปอีกเช่นกัน ถึงเวลาแล้วที่เรือจ้างลำนี้จะต้องวางไม้พายลง หลังจากที่ ส่งลูกศิษย์สู่ฝั่งฝัน ในหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ สมัยที่ผ่านมา หากมีเวลาอันสมควรเราจะกลับมาโรงเรียนนี้กันอีกครั้งครับ ขอทุกคนโชคดี เอ ซี หนึ่งสามแปด ขอบคุณครับ
วิดีโอต่อไปนี้นะครับจะเป็นคณะครูนะครับตั้งใจทำให้นักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญม หกเลยนะรุ่นนี้นะรุ่นเดียวนะครับผม
จะดูคณะครูอัสสัมชัญนะคะ ตึงไทยตัวเนี้ย ตึงจัด รอ อี พี เฮ้ยโคตรเท่ หัวหน้ากับรอง เหมือนพ่อกับแม่
ปรบมือให้ทุกคนหน่อยค่ะ
ไม่มีใครสุดอะมีแต่คนเป็นตัวเองในการเติบโต สวัสดีครับ วันนี้ได้มากันอีกครั้งนะครับ ขอมอบปรบมือดังนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายให้กับชีวิตของเราเสมอมา และตลอดไปครับ
All the faces flashing by. Said hello, we've said goodbye. Maybe we'll meet up again in the next life. No one said
พี่ข้างหลังนี่หว่า
Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows. Live for today and own your mistakes. Remember that all regrets and scars will fade away. The world is alive, even though I'm losing time. I'm so lucky that I found you got back to me. All the faces passing by, said hello and said goodbye. Maybe we'll meet up again in the next life. No one said it'd be easy, but
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where we're headed to. Nobody knows. Who will win or lose?
Yeah. Nobody knows when all the years go, when all the years go. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows when all the years go, when all the years go. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows. Nobody knows when all the years go, our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows.
ความประทับใจของมัธยมใช่ไหม ของโรงเรียนครับก็จะเป็นบุคลิก เอ่อรวยหล่อ หน้าตาดี
อ่านโพยเหรอ
เก่ง แน่น ใจซีครับ
ก็ความประทับใจที่อยู่โรงเรียนนี้นะครับก็เพื่อนๆที่อยู่ร่วมกันมาหกปีคุณครูที่สอนเราในทุกปี แล้วก็การบ้านที่โคตรเยอะ
หกปีนะครับก็ สิบสอง ปี สิบสอง สิบสอง ปีนะครับ ก็ทำให้ผมได้รู้จักกับเพื่อนใหม่มากมายนะครับ ที่ ได้ อยู่ห้องเดียวกันนะครับ ก็ ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ
ก็ สำหรับห้องหกทับสี่ครับผมก็แน่นแฟ้นกันดีครับก็ก็อยู่ด้วยกันมานานครับมีความสุขครับผมเพื่อนก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวันครับตาลอยๆมาโรงเรียนชอบมากครับผมสำหรับคุณครูนะครับผมก็ รักครูทุกคนครับ
Hey everyone, as we bid farewell to our school high school journey, let's take a quick moment to reflect on the incredible times we have shared, the challenges we have overcome, and the laughter that echoed through the halls. What a blessed year it's been. Here's to the more memories, the friendships, and the lessons that will stay with us forever. Cheers to the Mathayom Six and the unforgettable legacy of A C one thirty-eight.
การทำอะไรเลยอะแบบคือยังไงมันก็เอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้วอะดูแลตัวเองได้ไม่ต้องแบบ ยังไงดีอะ คือแบบพึ่งพากันแบบเก่งมากเลย ยังไงอะก็รอดอะคือยังไงอะรุ่นเนี้ยจบไปอะรอดแน่นอน ดีแน่นอน แบบไม่มีทางแตกแยกกันแน่นอน
ขอสามคำครับ
ตลอดไป
ทั้งสอง
อ้าว
ครับก็ในวันนี้ก็อยากจะมาฝาก โรงเรียนอัสสัมชัญนะครับว่า ขอขอบคุณที่ให้ โอกาสนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้ มอบสิ่งดีให้กับพวกเรานะครับก็โรงเรียนอัสสัมชัญเป็นที่ที่มอบความอบอุ่นให้กับ พวกเราเป็นอย่างดีก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับกลับมาเยี่ยมโรงเรียนอัสสัมชัญของเรา กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกันนะครับ เอ ซี หนึ่งสามแปด ครับผม
ประทับใจเพื่อนๆมากครับ รักกันมากเลย ห้องม หกทับหนึ่งเนี่ย กลมเกลียวแน่นแฟ้นกันสุดๆนะครับ เนี่ยครับถึงจะเกษียณปีนี้แล้วผมรักมิกเสมอครับ มิกสุภาวดีและมาสเตอร์ถือว่ารักมากๆนะครับ
ครูก็ขอให้พวกเรา โชคดี และมีที่และมีผลงานเสมอ งานที่ ตรงต่อเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อนาคตของพวกเรานั้นยังอีกยาวไกล จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ครูขอให้พวกเราทุกคนนั้นโชคดี ขอบคุณครับ
ก็ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็เรื่องของทัศนคติ ของโลกปัจจุบันเนี่ยทัศนคติเนี่ยสำคัญซึ่งมาสเตอร์เชื่อมั่นว่าเด็กอัสสัมชัญทุกคนถ้าจบจากที่นี่ไปครับ โอเคอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องปกติของนักเรียนนะครับอาจจะหลงพลาดผิดอะไรไปบ้างแต่ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีใฝ่ดีมาสเตอร์เชื่อมั่นว่าหนึ่งสามแปดไปได้ดีทุกคนและมีอนาคตที่ดีทุกคนครับ
สวัสดีรุ่นหนึ่งสามแปดนะใกล้จะจบแล้วนะครับสิ่งที่มาสเตอร์ผลิตนะ เฝ้าดู พวกเรามาตั้งแต่ม ห้านะจนถึงม หกนะครับพวกเราแต่ละห้องก็จะมีความคิดความ คิดที่มีความแตกต่างกันไม่เท่ากันนะครับแต่ความคิดนั้นก็จะทำให้เรารู้สึกนึกถึงเพื่อนนะในวันข้างหน้านึกถึงพวกเราในวันข้างหน้าอ๋อนี่จะน่าดีแน่นอนเลยนะครับก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับรุ่นหนึ่งสามแปดนะครูรู้สึกภาคภูมิใจนะครับในตัวพวกเราแล้วก็จะเฝ้าดู
When all the years go, our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive.
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา จะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก แค่นี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจก็ไม่ใช่ ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน ฝันแต่ความจริงที่เรา ใช่เพียงมองตา กันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงแล้วเรา อยู่เคียงข้าง